สวัสดีค่ะ หนูชื่อณัฐธิดา ยืนนาน เลขที่ ยี่สิบเจ็ด มาจากห้องม ห้าทับเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมที่ ห้า อธิบายกระบวนการการวัดความเข้มของแสงค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม KisByte แล้วนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้ไปที่คำว่าพื้นฐานค่ะ เลือกวนรอบมานะคะ ตั้งไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นมาที่คำว่าคณิตศาสตร์ค่ะ และเลือกกำหนด x เป็นค่ะ ไปใส่ในคำว่าวนรอบค่ะ หลังจากนั้นให้เปลี่ยนจาก x เป็นคำว่าแสงค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นคำว่าแสงแล้วนะคะ ให้มาที่เซ็นเซอร์ค่ะ แล้วเลือกหัววัดระดับแสงค่ะ เข้าไปใส่ตรงหลังคำว่าเป็นค่ะ หลังจากนั้นให้ไปกดที่พื้นฐานค่ะ และเลือก แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แสดงสองตัวอักษรค่ะ ไปใส่ด้านล่างที่กำหนดค่ะ หลังจากนั้นให้ไปที่คณิตศาสตร์ค่ะ และเลือกตัวแปร x มาค่ะ เปลี่ยนจาก x เป็นคำว่าแสงค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกหน่วงเวลาค่ะ เราจะหน่วงเวลา ศูนย์จุดห้า ค่ะ หลังจากนั้นให้ไปที่คำว่าตรรกะค่ะ เราจะทำสองกรณีนะคะ ดังนั้นเราต้องเลือกส่วนที่สองนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้ไปที่ตรรกะเหมือนเดิมค่ะ เลือกอันที่สามนะคะ ลากไปใส่ในช่องแรก ของอันที่เราเลือกมาตอนแรกค่ะ หลังจากนั้นไปที่คำว่าคณิตศาสตร์ค่ะ นำตัวแปร x ออกมา ใส่ไว้ด้านหน้าค่ะ เปลี่ยนจาก x เป็นคำว่าแสงค่ะ ไปที่คำว่าคณิตศาสตร์เหมือนเดิมค่ะ นำตัวแปรที่เป็นศูนย์ออกมา เปลี่ยนจากศูนย์เป็นห้าสิบค่ะ หลังจากนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับ เป็นแสงน้อยกว่าห้าสิบค่ะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ต่อมามาที่คำว่าพื้นฐานเหมือนเดิมค่ะ เลือก แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แบบเลื่อนเมื่อพร้อมค่ะ ใส่ไว้ในช่องที่สองค่ะ หลังจากนั้นให้เลื่อนมาตรงคำว่าข้อความค่ะ เลือก Hello World ค่ะ ไปใส่ที่ด้านหลัง แอล อี ดี แบบเลื่อนเมื่อพร้อมค่ะ ให้เปลี่ยนจากคำว่า Hello World เป็นคำว่า Night ค่ะ ที่แปลว่ากลางคืน หลังจากนั้นให้มาที่คำว่าพื้นฐานเหมือนเดิมค่ะ เลือกหน่วงเวลาไปใส่ด้านล่าง แอล อี ดี ค่ะ แต่เราจะหน่วงเวลาไว้ทั้งหมด สามจุดห้า วินาทีค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เมื่อแสงน้อยกว่า ห้าสิบ จะขึ้นคำว่า night ค่ะ ต่อมาเราจะมาทำอีกกรณีนะคะ ถ้าแสงมากกว่า ห้าสิบ เราจะให้เป็นคำว่า day ค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นำ แอล อี ดี สิบหก แบบเลื่อนเมื่อพร้อมมาใส่ตรงหลังคำว่านอกจากนี้ค่ะ ให้เป็นกรณีที่สองค่ะ เลื่อนมาตรงคำว่าข้อความเลือก Hello World เหมือนเดิมค่ะ จากที่เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า night ต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า day แทนค่ะ ที่แปลว่าตอนกลางวัน เช่นเดิมเลยค่ะ หน่วงเวลา สามจุดห้า วินาทีค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาล้าง แอล อี ดี สิบหกคูณแปด ค่ะ ไปที่คำว่าพื้นฐาน หลังจากนั้นให้นำล้าง แอล อี ดี สิบหกคูณแปด ออกมาค่ะ ใส่ไว้ตรงด้านล่างสุด ในด้านในของคำว่าวนรอบค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ให้ไปที่แสงนะคะ กดขึ้นมาเลยค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าถ้าแสงน้อยกว่า ห้าสิบ เนี่ย จะขึ้นเป็นคำว่า night หรือเปล่า ค่ะ และแสงก็ขึ้นเป็นคำว่า night นะคะ ต่อมาเนี่ย เราจะมาลองทำมากกว่า ห้าสิบ ดูค่ะ ขึ้นเป็นคำว่า day นะคะ แสดงว่าขั้นตอนที่เราทำเนี่ยถูกต้อง ไหนลองสลับน้อยกว่า ห้าสิบ ดูนะคะ ถูกต้องเลยนะคะ และขั้นตอนที่เราทำมาทั้งหมดนะคะ ถ้าถูกต้องเนี่ย เราจะสามารถทำได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน ค่ะ และหนูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย